โอ้ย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 แม่ลงไปแม่ลงไปได้เร็ว
ตั้งไม่นะ
ต่อเด้อพี่น้อง
สวัสดีจ้า
เอาแม่มาจิน
สวัสดีครับ EP 2ครับพี่น้อง
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
วันนี้สีแจ้งหาปลาไหลบ่นี่พอดีเดี๋ยวปลาควายตัวหนึ่งลุ้นน้ำกัน ว่าปลาไหลเขาสิหมานบ่สิได้ ต้มได้ออมบ่
จ้าสวัสดีจ้าแม่น้องไอเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเบิ่งกันยาวๆว่า คือว่าสิมีปลาไหลละ
วันนี้ก็หาปลาไหลต่อเด้อจ้า แต่ว่าได้ปลาคอตัวหนึ่งจ้ะมันหมานอยู่ดอก มาลุ้นปลาไหลน้ำกันเด้อจ้ะ
ครับ
<laughs> ว่าปุ๋ยไปทางไหนล่ะ
ตบ
คุณเล่าดันแต่งเอาช่วงเครื่องดู
โอ้ท่านได้เต็มยศติ
เขียนคิว
ลุ้นพี่น้อง
อยู่เสียบในอยู่
แม่หยัง
ปลาคอ
ไปซ่อน
โอ้ ใส่ละใส่โอ้ใส่ละใส่ละโอ้ย
นี่ตัวหนึ่ง
นี่แล้วนี่แล้ว เอา ตัวใหญ่บ่เอาลัดลัด
มันตัวนี้ดิ
ตัวใหญ่บ่
ดังโกกคนหนึ่ง
มันตัวนี้ได้มันลงมาแล้ว
ฮะ
โอ้โห
เอาลัดแม่กิดลัดแม่
ไปแล้วมูเลยเถอะไม่ยัง
ใส่ละ พี่น้องโอ้ได้อีกแล้วตัวที่สอง
แม่นบ่
ตัวที่สองเสียงกกอยู่หันอันนี้บ่
กกตัวไหน
มันโอ
ฮะ
้
ไปเชียงไง
ยัง
หาแสนหาอันตัวนี้
โอ้พี่น้อง
โอ้
กกตัวนั้นสิ
ใส่ กกตัวใด
แม่น
เอาสิ
สองตัว
เมียนแต่ไหม
แม่นแม่น
ปลาหยังคอ
มันก็ลงมาพี่
พี่น้อง
มันตัวนั้น
หมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว
ตัวเดียวกันนี่ละ
สองตัวแล้วจ้ะ มาปุ๋ยเขาก็แล้วพี่น้องก็ลง
จอดเฮ็ดบ่ดีเด่น
สวัสดีครับพี่น้อง EP 2เด้อพี่น้องเอ้ย
เออแค่นี้
ดุนกันอีกดุนกันอีก
บุญปลาไหลเนาะบ้าปุ๋ยปะนี่
อะไรล้วน
แต่ว่าได้ปลาคอสองแล้วเด้ ว่าใหญ่สองตัวแล้ว
เหยียบมันดู
ปลาคอ
โอ้ย
โอ้แม่หยัง ว่าแม่นได้ปลาคอ
ตาไล่อยู่ผู้หนึ่ง
เห็นนั่นมัน
พี่น้อง
เห็นใบอันนี้ก็
ว่าแม่นหางเหมือนนี่มัน
เห็นใบอัน ที่แรกใบกระถินลง
เพิ่นยามเนาะ
เหลี่ยมตาไล่ไปเลย
ตั้งให้อยู่ใส่ ไปสั่งไปใส่
อยู่นี่ละกะสั่งปลาเช็กไงพี่น้อง
ไปเชียงใหญ่พุ่น
โอ้
ลูกค้าต้องการหลายดิ
ปลาไหลพระท่านเห็นเหลี่ยมเรียนลุยไหลยังโตอยู่
ต้องการหลายมันหังบ่ได้
เลือดไหล
ปลาไหลก็มีซีรีอยู่ พี่น้อง
ตัวนี้ตัวเจ้าของดิ
อย่าโตนอยู่
เออยี่นี่กำลัง เด้อเด้อเด้
ขอคนละหนึ่งแชร์
ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ
ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
บู
ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อจ้ะ
เพิ่นว่า
เป็น
แชร์กันได้จ้ะ
<laughs> กำลังใจหนึ่งก็สิพ่อมีกำลังใจสู่ต่อเด้อจ้ะ คนละไลค์คนละแชร์
ละหนึ่งไลค์
เอาบ่ปุ๋ยเบิ่ง
ขอสติกเกอร์หัวใจคนละดวง
ที่เป็นเทียมดีแท้นี่ไหม ตัวนี้สองตัวนี้
โอ้เอาหัวใจพร้อมติแม่วสิน
เอาหัวใจพร้อม
ขอหัวใจผู้ละ
จังได้กำลังใจจ้ะ
ขอหัวใจผู้ละดวงซะกัน
บ่ปุ๋ยเอาบ่เกี่ยวบ่ช่วย
<laughs> เอาปุ๋ยเอาบ่
ไม่หยังล่ะหูปลาไหลบ่นั่นน่ะ
คือหัวปลาไหลแท้
นั่นน่ะนั่นน่ะ
มันหูสังทอง
เตี้ย
อืม
โอ้ย
งูสังทองพี่น้องว่าท่านพ่อปลาไหลจักตัว
จกลงไปซื้อนั่นน่ะลองหูไปซื้อสิ
พี่น้อง
บ่แม่นขึ้นไปเออนั่นล่ะ คือไปเกี่ยวเลยเลยล่ะ
เอา
นี่
สู่ไปบ้าปุ๋ยสิได้หัวใจผู้ละดวงอยู่ดอกบ้าปุ๋ย
ได้พูละดวงละดวงอยู่เพิ่นจะให้คนละดวง
พี่น้องเพิ่นสิให้อยู่ให้หัวใจผู้ละดวง
บอกเด้อ
ค่าล่าค่าเมื่อย
หมุนขวกๆไปทางที่
<laughs> เอาหาแต่ได้หัวใจนะหมู่
บัดสังท่องมันสิพ่อโว้ไปหัน
<laughs>
ในดวงในดวงเนี่ยเตี้ย
ได้ หัวใจเอิ้นมาได้คนเลยเด้
อืม
หกคนคนส่งหกดวง
ปาด
ปลาโธ่ปลาอะไรนี่บ่เรียนบ่จวดเลยนี่ไหมเอาละ
<laughs> ได้หอดหกดวงพุ่นติ
ทางเพจเพิ่นรั่วเลยเด้
อือ
บ่ไหนหัวใจให้รั่วๆคันไล่สด
เป็นตามีอันนั่นเนาะ
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณล่วงหน้าเด้อพี่น้อง
เป็นตามีปลาไหลเรียนจวดจัดบ่เห็นไหม
ไปโตตัดดง
แม่น
สำหรับหัวใจจ้ะ
อะไร มันมีอะไร
หัวใจ
ก็ได้เบิ่งยากเห็นตัดดง
<laughs> ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับหัวใจ
แม่นธรรมดามันเรียนจวดเอาดิเดี๋ยวนี้
อันนี้มันคือปลาไหลบ่นี่พี่น้อง
ส่วนมากก็ต้องห้อยสันน้องคน
ข้างใต้มันก็เป็น
คุณจ้ะ
พี่น้อง
จัง
อ้อมสาเราว่าท่านได้ปลาไหลจักตัว
อ้อมตาเรา ไปใหญ่ไป
เฮ็ดจังไดเอาเฮา
เลี้ยงแห้งจริงคือตัว
เอา
หลากเป็นดิติ ไปซ่อนทางนี้ต้องไปดู
ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ
ที่เห็นแต่ปลาคอนี่
ขอหัวใจผู้ละดวง
อีกก็
สองดวงสามดวงพี่น้องเอ้ย
ขอเกี่ยวน้ำเพิ่นเพียงพอได้มาตื้มกัน
เกี่ยวดวงนี้พวกเขาเจ้
เอาเพิ่นให้หัวใจก็ดีแล้วล่ะว่าปุ๋ยสิไปอยากได้เกี่ยวเถาะ
พอได้มาตื้มกัน
หัวใจผู้ละดวงพอได้มีกำลังใจสู่ต่อเด้อจ้ะ
เกี่ยวแม่มันกินไปออกเรื่องจริงผ่านจอไปแทงปลาไหลเอามีตะขอกับเกี่ยวหาดวง
อ๋อ
เลี้ยงกิ่งพันจ่อไปขอหยังไปเลี้ยงกิ่งพันจ่อมาได้เด้
ขออันสิขอเจียว
เดี๋ยวใช้การยังกัน
จัก แม่นหยังบ่พี่น้องคอมเมนต์มาแหน่
สิขอเจียวจักอันหาดวง
อยากบ่เบิ่งเงิน
ไอ้
บ่แม่นว่าสิให้เจ้าของไปเด้
ซุปเปอร์เทนมันบ่
เดี๋ยวซุปเปอร์เทน
หาจัง
อันนั้น
แม่นบ่
ไดครบ
ของเด็กน้อย
เตี้ย
บ่เห็นนะว่าบ่เกิน10 ขวบนี่เนาะ
อันนี้ซุปเปอร์เถาตัวกัน
ต้องถามแม่น้องไผ่พุ่นน้องไผ่สิพาไปออกไปขอเจียวเพิ่นผู้ละดวง
เจ้าของ
ก็มีตะขอ
แม่มันสิที่คอแหลม
ขอแหลม
แทงปลาไหล
แหลมไปก็บ่ไปโอ้นี่ดิ
นี่สิขออัน ไม่ยัง
ปลาตอง
สอง
เอาก็ขึ้นไปอยู่ สูงที่ไส
สูง
แม่นว่าติ
เดี๋ยวนี่มันต้นอยู่บ่
เป็นเพียงเข้าไป
กูน่ะ กูน่ะปุ้ย เอ้าขึ้นไปสูงแท้
สูงที่ไส เสียมันหมุน
ดับมันปุ้ย เอ้า
พี่น้อง จังไดก็บ่ขาดทุนดอกเฮาพุ่น ประตูเรากำลังเกี่ยวเอาอยู่ ได้ผู้ละผืนแท้ๆล่ะพี่น้อง
ให้น้ำบ่บู
สาดอ่ะ โอ้เราสิให้บ่ล่ะฮะ
บ่เกี่ยวให้เรา
<laughs>
ฝากพูดตัวสติไม่ได้ทั้งคุยกันหรือว่าเลย
ยังจะมานำคนละผืนอยู่ติ
สิได้อัน สิได้ผู้ละผืนอยู่ติ
เราว่า
น่าว่า
ได้อยู่ดอกผืนละ300เราว่า
เราว่าว่าเอา
<laughs> เอา เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย
เอาไปถึงบ้านไม่หรือเปล่า
อ๋อ
เนี่ยบัดเฮ็ดแล้วบ่เฮาบ่ได้ตัว
<laughs> แล้วมาแนวใหม่แล้วเราสิไปขึ้นบ้านใหม่ลูกชายเพิ่นนะสาดน่ะ พี่น้อง
ตัด
เมื่อใดอ่ะบอกพี่น้องกันนะ ท่านได้หูมือ
ท่านได้มือได้เว้นเด้อจ้ะ มือขึ้นบ้านใหม่น้องชาย
ขวดบ่เฮาน่ะ
กินฉันกิน
ยังเห็นแล้วยังเห็นแล้ว ปลาไหล ฮะไหนล่ะ โอ้ยสุวัสดิ์ได้พี่น้องเอ้ยตัวแรก
ไปถ่ายรูปเนี่ยนะ
ตัวแรกของสา
บ่ต้องใส่หัวจีแล้วปลาตัวนี้
เอ้ย
อ้อมหนองเหลืองบ่ทันได้พ่อ
ตัวนี้ละตัวนี้ละสิได้กินนั่นสวยพี่น้อง
สองตัวอยู่
ยังมีกี่เจ้าที่
เจ้าทิน
โอ้ย
เจ้าทินตัวเดียว
อย่าไปว่าเถอะ
มี
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เร็วเร็วเร็วแม่มาสิน
เดี๋ยวเห็นอยู่
มองไหนล่ะ
มาถือไว้
เห็นตัวอยู่ติ
เอาหั่นน่ะ
หลุดหลุดหลุด
เอาหั่นน่ะ บ่เห็นตีสิบ่อยู่พี่น้อง
เอ้ย
มันคักคักรถ เอา
มันสิหลุดมันสิหลุด
มาเนี่ยเบ้ยมาเนี่ยแม่ม
จะพึ่งถอดจะพึ่งถอดจะพึ่งถอด
เอาจับจับจับช่วยกันจับช่วยกันโอ้ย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  โอ้ยแม่ลงไปแม่ลงไปได้เร็ว
โอ้ย
พี่น้องโอ้
จมยากพี่น้อง
ย ได้เร็ว
เดี๋ยวลงไป
โอ้ย แม่ลงไปได้
เอา สั่นได้ไหม
โอ้ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยหมดสา
มันมาอย่างไรแม่จังไดล่ะ
มันสินเกี้ยวมึงนี่ออกมันก็เลยโผล่อยู่
ผู้บกมันล่ะติ
โอ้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  หมดสาพี่น้องเอ
โอ้ยสว่างมาเด้อคน้เอ้ยติ
ย มาเด้อคนเอ้ยโอ้โอ้
วันนี้บ่พอ
เอาซะเถอะ
โอ้น่ะเอ
เอาซะเถอะเลี้ยงหุยนี่
้ยจับตัวดอกปุ่นอ่ะ
ด
เอู้ย
ขอคนละโปะแล้วบัดนี้
เอาขอคนละไลค์คนละแชร์
เอาเปิดกระทั่งไหนเนี่ย
คนละหัวใจคนละดวงเด้อจ้ะ
บ่ปุ๋ยเอาบ่
โอ้สวัสดีได้
มาจะไปเกี่ยว
เกี่ยวบ่เข้าติ อ๋อ
เวลามาก่อหญ้านี่ละ
เอา มีอีกก็ดอกพี่น้อง
เนี่ย ลัดเด้อ
มันลุ่นน้ำกันพี่น้องมันนี่
สิลัด
น้องหันได้ลุ่นแล้วตัวบักใหญ่เลย
ไม่หยัง หากอันนี้บ่พี่
หักหัก
อันติหูมัน ยัง
ผล
หูหยังปาด เสียงไหม
หักหัก
ถึงตะหัก
หักไหม อ๋อหูแล้วพี่น้อง เอ้ยพุ่น หูเห็น
ไงวะ
หูบักใหญ่ พุ่นน่ะ
ไม่อยู่
เอ้ยมันลงไปพุ่นติแม่มันสินหั่น
มาพี่ละเนี่ย
เห็นหูแล้วพี่น้องมีลุ้นแล้วมีลุ้นแล้ว
เจอกันนี่พี่น้อง
นี่ใส่กัน
โอ้สมมติว่ากินเหรอ มันอยู่พี่บ่
งามาแล้วเห็นแล้วนั่นละ
เด้อ ดึงนั่นดอกดึงนั่นดอก
งาเห็นหูมันลงมาทางนี้
นั่นเดี๋ยวหามึงไงนึง
นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้ว
มันไปทางไหนพี่
มาแล้ว
เอาเด้อเอาเด้อเดี๋ยวดึงออก
นั่นนั่น
ออกมาแล้ว
นั่นนั่นนั่น
เด้อล่ะ
น่า
นั่น
นี่พี่น้อง
นี่ยาว่าหูมันลงมาทางล่าง
นั่น
เมียนตัวเสียยาบ่
บอก
นั่น
พี่น้อง
ว่าตัวนี้
เรามันขึ้นต่อไป
ไล่ที่สองเลยพี่น้อง
สองตัวที่สองจ้ะพี่น้องโอ
โอ้ กาม้
ยสวัสดีได้
ขาดการไป10 โลพุ่นไหม
10 โล
นี่ได้ 2 ขีดบ่นี่
อะไรก็สิได้เอามันละพี่น้อง
ของนี่น้ำนี่ตมเนาะ เอาละบ้านต้องกินถึงละ คือจะมีหูปลาไหลคือลมบกบกอยู่ ตรงนี้
ว่ามังน้ำไผ่ก็ทำมันออกคือ ผู้ใดทางขึ้น
หลัดเด้อติ
แนมอยู่พี่น้องเพิ่นก็แนมซอยอยู่
พี่น้อง
แท่งไปเลย
มีแนวออกบ่ติ
ย่านแต่ว่ามีแนวออกพุ่นล่ะพี่น้อง
ขาดการพิษกับ ปลาไหลปลาไหลก็บ่มีเงินเลย
ไงเถียนี่ปลาไหลอ่ะ
เดี๋ยวนะมาทาง
โอ้ย
โผงปลาไหลพะนะพี่น้องพุ่นน่ะ
เด้อ
โผงหยังล่ะ
ออกก่อน
เดี๋ยวว่าปุ้ย
เอา
ลัดเด้อทางนั้น แม่น้องไผไปใส่ล่ะ นั่นลัดมันกันน่ะ มือโกบ่มือโกพี่น้อง
อุ้ยไปทางพุ่นละ
50ดิ
มือขาดมือโกบ่ได้
ไปตั้งคืนแล้ว ไปเล่นเลยแม่ไม่นาน
เหมือนกันนะ
เทียมมาทางพี่ผมว่า ทางพุ่นไป ทางพุ่นไปทางนี้มา ก็พ่อแท้มันเป็นสั่น มันเป็นตมเลยทีเดียวเนาะมันมีอย่างนี้
ก็กระหมองสีเราอะไร
แม่น ว้าโถ
ยิบ
หรือว่าถึงบ่มีอุปสรรคก็เคยอยู่
ชำแหลม
มีอุปสรรคเกินไปเรื่องฝนตกเรื่องฟ้าห้องฟ้าเหลี่ยมเนาะ
เก็บขึ้นรถฮอดเฮียนแดดออก
เออ
อ๋อยังไม่เดา
ไอ้โซ่ดอกสิพ่อได้เรียกมีดอกลูกไป
กาแฟวันหาหนูลงมาแล้วพี่น้อง
บ่ได้หาหนูหาปลาไหล
หาปลาไหล
ลงมาถามว่าให้หลาซอยบ่ปฏิวัติเนาะ
มื้อนั้นก็ได้ย้อนกาแฟเด้ล่ะ มื้อนี้บ่มีขวยหนูดอกกาแฟมา
เรื่องลูก หาปลาไหลสองตัว
พี่น้อง
ต้มอยู่ดอก
เป็นตามีกระดอก
ไปกาแฟขึ้นไปลูกไปขึ้นไปไป จะน้อยพอพาเมียลูกไป
อันมอง
ที่หลาไปหนามองว่าใส่เลย
พี่น้อง
ผู้จบผู้งามงามเตี้ยไหม้
เอ ยไปขวดหนูมาจะใส่บุเนี่ย หาปลาไหล
โอ้ยตัวห้อยปลาไหลสวยหล่อพี่น้องเอ้ย
หมู่บ้านข้าย่านฝนพี่น้อง เลยเมียก่อนบัดนี้ปลา
ฝนบ่เท่าใด
ทั้งฝนทั้ง
ไหลมันเลยสิลงเนาะ
เด้พี่น้อง
ฟ้าทั้งฝนทั้งฟ้า
ฟ้าขึ้นมา
ป่าไม่เพิ่นว่าบ่เป็นตาเสี่ยง
มืดมาอีกแล้วพี่น้อง
มื้อนี้ก็หึมมาอีกแล้ว
มือขึ้นมาแล้วถือน้อยวะ ได้ก็ได้บ่ได้บ่เป็นหยังดอกของเมืองใจน้ำพีน้ำนองไปสละว่าเด้เนาะ
พุ่น ยังห้อง
คนละหัวใจ
บอกคนละ
หัวใจดวงน้อยๆจิ้วๆไง
เพิ่นว่าเดี๋ยวไปไว้ใส่แหน่พะนะบ้าวปุ้ย
บ่
เอาไว้ในใจคือ
<laughs>
เอาไว้
เอา
เอาไว้ในใจนี่ล่ะ
ทั้งข้างซ้ายทั้งกลางขวาติ
เอาไว้ในใจนี่ล่ะพี่น้อง
นี่บอกผมเด้
เห็นหล่น
ได้หลายดวงหังดี
ห้องละสี่หาอันก็ได้ตัวติ
บ่าวปุ๋ยว่ามีหลายห้องอยู่พะนะพี่น้อง
บ่ได้ไปแลกบักงิ้วนะ
<laughs> หัวใจอะ
หลาย
หัวใจแลกบักอยู่ได้ติ พี่น้อง
ใจเสริมใหญ่เด็กกับทางที่เฮานี่ก็ได้
<laughs> มีหลายห้องไว้ให้อยู่เด้อพี่น้องขอในเด้อจ้ะ
เพราะว่า เฮ็ด วันนี้ก็ดีลุย
คนละดวงสองดวง
เป็นเลิกกันได้กันพาไปนี่ละ
ก็ได้มีแรงใจสู้ต่อเด้อจ้ะ แม่นบ่บ่าวปุ้ย กาแฟ
กาแฟขึ้นไปไป
โอ้ยเพิ่นวานหาหนู
อีหลากันมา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 เมตัว
มาหลีกทางเกิน
เอาลูกสาวเจ้าขึ้นไปเลยไปอีหลาไป
เพิ่นวานหาหนูเด้นั่น
เดี๋ยวแหลมแท่ง
อีก
เดี๋
ดากเด้
น้อยพอกัน
ยว
อีกน้อยกลับแล้ว
รถไปพ้อยมาแล้ว
คนเขาออกมาเสีย
ไปไป
มาก
นั่นลูก
พี่น้องอ้อมสาใหญ่ๆเฮาได้จักโตก็หือแม่วันศิลป์
เห็นบ่ลูก
ไปอ่ะ
สองโตติ อ้อมสาบักใหญ่
สองตัวเก้นๆตลอดพี่น้อง
นี่นะ
ก่อน
แค่ขึ้นไปไปแล้ว
กาแฟขึ้นมาลูกไป
กาแฟขึ้นมาพี่กาแฟมาเร็วๆกาแฟกับบ้านหาหนูพี่น้อง
ขาดการ
เห็นหก
เป็นเตรียมเป็นเตรียมนี่สิ
ถ้าฝนตกมาแห้งที่ว่าเตรียมสาเข้ามาก่อน
สู่ข้างไรแล้วก็ล่าพี่น้องเอ้ยบุญ
ทั้งทางหญ้าทั้งตมเจ็บปลากระตม
เครื่องบ่มี เครื่องต้มก็ล่าบ่แห้ง
ขึ้นฟังหาปลาไหลกะหญ้า
อะไรก็บ่มีบ่เท่ สองตัวพอได้ต้มได้อ้อมอยู่นั่นละ
ลมมาแล้วพะนะ
สาหมานสาบ่หมานของธรรมดาล่ะแนวมื้อนี้
แม่น้องไผเอิ้น
ออกแล้วตีน
อย่าว่ากันในจุดนี้เพิ่นว่าเด้เนาะ
บัดหมานบัดประมาณแล้วพี่น้องเอ้ย
ของในน้ำพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดจั่งไดเนาะ
พลาดแล้วบ่รุ่นมื้อนี้งวดนี้
ขาดคักแล้วติ
พลาดคักแล้ว
ทีมงานก็ให้กำลังใจปูคือเก่าคนละดวงคือเก่า
<laughs> ให้คนละดวงติ
บ่ได้ไอ้บ่ดัง
ไปเรียกผมอยู่
ถ้าอยู่ทีมงานก็เข้าใจอยู่ เพราะว่าของในน้ำเนาะ
หาทีมเฮา
แต่สมว่ามันเป็นแต่มีปลาไหลแหละแต่ว่ามันอุปสรรคเมื่อวานนี่
สู้ต่อไปพี่น้อง
สูบลงแล้วว่าสิหาช่วงประมาณ3 โมงกว่าๆมืดฟ้ามืดฝนมาลืดถืดเท่าถึงฟ้าเหลี่ยมฝนก็ลิ้นย่อยก็ห้อยเศร้าซั่นดอก
เรียนเลยติ
จังได๋ก็ แม่น บ่ได้มันพลาดไป
<laughs> ใกล้ตัวพอขึ้นรถแล้วฝนตกเลยพี่น้องว่าจะขึ้นรถแล้ว
ฝนตกฝนลงมาพอดีก็
แม่น
เมียฮอดบ้านเฮียนใครอยู่ก็บ่แห้งดอกแต่ว่ามันล่มกับ ฟ้าเหลี่ยมฟ้าห้องเลยพี่น้อง
ลมแล้วย่านฟ้าย่านลม
ก็เลยพลาดตัวนี้ไปก็บ่เป็นหยัง ถ้าจะมีโอกาสก็สิพามาแก้มือใหม่ไปพี่น้องกลับบ้านเถอะเฮา
งวดหน้าเอาไหม ไป
มันพวกนี้โอ้ยหมดนั่นไปเบิ่งกัน
เอาละบ้าปุ้ยปะเอ้า
โอ้มือฝ่าโมเดลมาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ละครับแต่ซ้ำนี่ละปลาไหลห่อ
โอ้ยสามตัวพี่น้องเอ้ย
ได้สองสามตัว
พุ่นลุงเรามาซื้อปลานำ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องเอ้ยที่สามมังหน่อยสาระชีวิตครับพี่น้องโชคดีมีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยสู้คุณทุกคนครับผมบอกผู้บทีมงานครับกล่าวว่าสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้จ้า
สวยนะสวัสดีแล้ว เอาสวัสดีครับ
ฝนสิตกแล้วจ้าฝนสิตกแล้ว
เฝ้า
ฟ้าวเด้อพี่น้องฟ้าว
คนตกฟ้าเหลี่ยมพี่น้องเอ้ยจะว่าท่านว่าที่เขา
มื้อนี้